เอาล่ะครับ วันนี้เราก็จะมาคำนวณเพชรในการเปิดกาชาใน Wuthering Waves Patch 1.1 นะว่าเราจะเปิดได้เยอะแค่ไหนกัน เรามาเริ่มด้วยที่อย่างแรกนะ อย่างแรกเนี่ยมันคือ Login Reward นะประจำ patch เราจะได้เม็ดสีเขียวเนี่ย5เม็ดนะ แล้วก็ได้เม็ดสีทอง 5 เม็ด ต่อมาก็จะเป็น Event Depth Elusive Realm นะ หรือว่าเป็นประตูทองนั่นเอง อีเวนต์ประตูทอง ผมเคยทำไกด์แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันได้นะ โดยอีเวนต์นี้ก็จะได้เพชรเพิ่มอีก 1,000 เพชรนะ ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ประจำ patch นะ โดยอีเวนต์พวกนี้ก็จะคล้ายๆกับอีเวนต์ที่เราเคยเล่นนี่แหละ แต่เป็นอีเวนต์อื่นนะ ไม่ใช่อีเวนต์แบบนี้ ก็จะได้เพชรรวมทั้งหมดนะ 1,400 เพชร แล้วก็จะได้เม็ดเขียวอีก 5 เม็ด แล้วก็เป็นเม็ดสีทองอีก 5 เม็ดนะ ต่อมาก็จะเป็นการฝึกเล่นตัวละครนะ แล้วก็จะได้เพชร 20 เม็ดนะต่อตัว ก็จะมี 2 ตัวนั่นก็คือจินซีแล้วก็ชางลีนะ ได้ทั้งหมด 40 เพชร แล้วก็จะมีพวก quest เนื้อเรื่องของตัวละครด้วย โดย quest ตัวแรกนะจะเป็นของชางลีนะ แล้วก็จะได้เพชรหลังจากเล่นจบเนี่ยอีก 140 เพชร แล้วก็จะมี quest เนื้อเรื่องใหม่นะ1 quest เป็น quest เนื้อเรื่องหลักได้อีก 240 เพชร แล้วก็จะมี quest เขียวนะเป็น tutorial quest หรือว่า quest ฝึกฝนได้อีก 280 เพชร แล้วก็สุดท้ายจะเป็น side quest นะได้อีก 50 เพชรนะ มีทั้งหมด 3 quest แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเก็บ achievement นะ เป็น achievement ที่เพิ่มมาใหม่ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเราเก็บครบนะ ก็จะได้ทั้งหมด 800 เพชร ต่อมาก็จะเป็นการสำรวจ map นะ ถ้าเราสำรวจแบบใหม่ครบ 100%เลยเนี่ย เราจะได้เพชรทั้งหมด 2,385 เพชรนะ แล้วก็ระหว่างสำรวจเนี่ยเราก็อาจจะเจอ tutorial ที่สอนในการเล่น mechanic map ใหม่ต่างๆ แล้วก็อาจจะเจอ quest นะ บางทีเราเล่นไปสำรวจเนี่ยก็จะเจอ quest ได้ก็จะได้อีก 300 เพชรนะ แล้วก็พวก tutorial เนี่ยก็จะได้ยิบย่อยก็คือประมาณ 17 เพชร ก็จะมี tutorial ตัวละครอีกได้เพิ่มอีก 20 เพชรนะ ต่อมาก็จะเป็นโฮโลแกรมบอสตัวใหม่นะ นั่นก็คือบอสคาวเลถ้าเราเคลียร์ครบทุกชั้นเนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก 120 เพชร ต่อมาก็จะเป็น Data Bank นะ Data Bank ใน patch 1.1 เนี่ย เราจะสามารถอัพไปที่เลเวล 21 ได้ คิดว่าโอกาส drop ทองน่าจะกลายเป็น 100%แล้วก็มันจะมีมอนใหม่เพิ่มมาอีก 5 ตัว เราจะได้รับเพชรเพิ่มอีก 40 เม็ด ต่อมาก็จะเป็นระบบใหม่นะ ซึ่งอันนี้ไม่ชัวร์ว่าระบบใหม่จะเป็นยังไง แต่ระบบนี้เราก็จะได้รับเพชรเพิ่มอีก 360 เพชรนะ ต่อมาก็จะเป็นโค้ดจาก Live Official นะ ซึ่งจะได้ทั้งหมด 300 เพชรนะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแบบการปรับปรุงเซิร์ฟ หลังจากปิดเซิร์ฟเนี่ยเราก็ได้เพิ่มอีก 300 เพชร แล้วก็จะมีการแก้บั๊กต่างๆ ถ้าเกิดมันมีบั๊กใหญ่เกิดขึ้นอีกก็จะได้เพชรเพิ่มอีก โดยจะได้เพชรเพิ่มอีกทั้งหมด 620 เพชรนะ ก็อาจจะเยอะมากๆ ก็ต้องรอดูว่าจะได้ไหมตรงนี้มันเป็นการโดยประมาณนะ ถ้าเกิดมันมีบั๊กมีการส่งเพชรให้ว่าเกิดบั๊กนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีโค้ดประจำ patch อีกนะ ก็จะได้อีก 100 เพชร ต่อมาจะเป็น quest ประจำวันนะที่จะได้วันละ 60 เพชร แล้วก็ถ้าเกิดเราทำครบ 42 วันเนี่ยเราจะได้เพชรทั้งหมด 2,520 เพชรนะใน patch 1.1 ต่อมาก็จะเป็น Battle Pass นะ Battle Pass สำหรับสายฟรีก่อนนะ ส่วนสำหรับสายเติมเงินเนี่ยผมจะไปสรุปให้ท้ายคลิปนะ โดยสายฟรีเนี่ยเราจะได้รับเม็ดเขียวทั้งหมด 5 เม็ดนะ แบบสายฟรีเลยแบบไม่เติมเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นร้านค้านะ เป็นร้านค้าที่ไว้แลกประจำ patch ที่เอาเศษเกลือเนี่ยเศษปะการังเนี่ยเอามาแลกนะ โดยจะได้กาชาทุกตู้นะ ตู้ถาวรก็คือเม็ดเขียวแล้วก็ตู้อาวุธ แล้วก็เม็ดทองนะ ตู้ limited ได้ทั้งหมดอย่างละ 6 ต่อมาจะเป็นหอนะ โดยหอเนี่ยจะไม่ได้รีหอ 2 หอเลยนะ ที่เป็นหออันแรกๆเนี่ยที่เราเคลียร์ครั้งเดียวแล้วเรา ได้เพชรเนี่ยมันจะรีแค่หอที่เป็นหอ 3 ทีมนะ โดยหอ 3 ทีมเนี่ยถ้าเราเคลียร์ทั้งหมดเลยนะแบบเคลียร์ทุกห้องแล้วก็ได้ดาวเต็มเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 600 ซึ่งใน patch 1.1 เนี่ยจะปรับเป็น 700 นะแล้วก็จะมีทั้งหมด 2 phase ก็คือครึ่งแรกกับครึ่งหลังเราก็ได้ทั้งหมด 1,400 เพชรสำหรับสายฟรีก็จะได้ทั้งหมด 12,432 เพชรนะ โดยประมาณนะ แล้วก็ถ้าให้ตีเป็น roll ก็จะตีเป็นทั้งหมด 77 roll รวมกับเม็ดทองที่แจกตามอีเวนต์อีกก็จะมีทั้งหมด 93 roll นะ สรุปก็คือสายฟรีเนี่ยจะได้ทั้งหมด 93 roll แล้วก็ตู้ถาวร 21 roll แล้วก็ตู้อาวุธ 6 roll นะ ต่อมาเป็นสายเติมรายเดือนนะ รายเดือนเนี่ยเราจะได้วันละ 90 ทั้งหมด 30 วัน ก็คือเราจะได้ทั้งหมด 2,700 เพชรนะ แต่ว่าใน patch 1.1 เนี่ยมันมีทั้งหมด 42 วัน ก็คือเราจะได้ทั้งหมด 3,780 เพชรนะ แล้วก็การเติมรายเดือนเนี่ยเราก็ได้เพชรเติมเงินมาอีก 300 เพชร ซึ่งเราก็เอามาแลกเป็นเพชรที่ใช้กดกาชากันอยู่แล้วแหละ ซึ่งบางคนอาจจะมีวันเหลือจาก patch 1.0 กันอยู่แล้วนะ ก็อาจจะไม่ต้องเติมเพิ่ม แต่สำหรับคนที่เติมเพิ่มเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีก 600 เพชรนะ ต่อมาก็จะเป็นสำหรับคนที่เติม Battle Pass เพิ่มอีกนะ ก็จะได้เพิ่มไปอีก ก็คือสำหรับคนที่เติมเนี่ยก็จะได้เพชรเพิ่มอีก 680 เพชร แล้วก็ได้เม็ดทองเพิ่มอีก 5 เม็ดนะ แล้วก็ได้เม็ดเขียวเพิ่มอีก 2 เม็ด โดยเมื่อนำเพชรทั้งหมดที่เราได้เนี่ยมาแปลงเป็น roll นะเราก็ได้ทั้งหมด 109 roll บวกกับเม็ดทองที่เรามีอยู่อีก 21 เม็ดก็จะกลายเป็น 130 roll นะสำหรับการเปิดตัวละครส่วนสำหรับสายฟรีและสายเติมเงินนะก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ 37 roll นะซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับสายฟรีเกมนี้ก็สามารถอยู่ได้ ถ้าคุณไม่หลุด rate นะ โดยคลิปสรุปทรัพยากรกาชาสำหรับ patch 1.1 ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย